Engnow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า เทคนิคเก็บเล็กผสมน้อย สร้างเงินเก็บก้อนใหญ่ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Engnow วันนี้พี่เอกและทีมงาน Engnow นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่า เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยชอบที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ชื่นชอบในการเงินการลงทุนนะครับ วันนี้เราเลยจะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะมีเงินก้อนใหญ่กันนะครับ และในปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจฝืดเคืองเช่นนี้นะครับ การ saving หรือว่าเก็บเงินเนี่ยครับแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับผม เพราะว่าแค่จะใช้ให้พอเนี่ยยังยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ แต่วันนี้เนี่ยพี่เอกและทีมงานเนี่ยมีเทคนิคในการเก็บเล็กผสมน้อยแบบว่าเก็บค่อยๆเก็บแต่มีเป้าหมายเนี่ยมาฝากกันนะครับ เป็นข้อมูลมาจากเว็บไซต์ moneysmart dot gov dot au ให้ทุกคนนั้นลองฟังกันดูนะครับผมสำหรับ episode นี้นะครับจะแบ่งออกเป็น ห้า เทคนิคนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยลองฟังแล้วชอบเทคนิคไหนก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับผม เรามาเริ่มต้นที่เทคนิคแรกนะครับ เป็นเทคนิคการแบ่งเงิน หรือที่เรียกว่า separate savings money วันนี้ถ้าเรานั้นได้เงินเดือนหรือว่าได้ค่าขนมมาใช่ไหมครับ เรานั้นทำการแบ่งเงินเก็บออกจากเงินที่ต้องจ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ เราก็สามารถที่จะแบ่งเงินออกมาต่างหากอีกก้อนหนึ่งได้นะครับ โดยการที่เรานั้นนำเงินก้อนนี้ไปฝากในธนาคาร หรือว่าไปฝากในที่ที่เรานั้นจะสามารถจัดการเงินออนไลน์ได้นะครับ นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ในการที่เรานั้นมีทางเลือกแม้ว่าหลายๆคนนั้นจะใช้เงินสดนะครับ แต่การที่เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้ในออนไลน์เนี่ย หรือว่าการเก็บเงินไว้ในบัญชีเนี่ย เราสามารถที่จะนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกนะครับ อาจจะแบ่งว่าบัญชีนี้สำหรับค่าใช้จ่ายประเภทนี้นะครับ อย่างเช่นว่าการเดินทางก็เป็นบัญชีนี้ หรือว่าถ้าใครที่อยากจะเก็บเงินเพื่อจะซื้อของเนี่ย ก็สามารถที่จะแยกอีกบัญชีหนึ่งได้นะครับ จะได้ไม่ไม่รวมกันไม่ปนกันเนาะ มาถึงเทคนิคที่สองนะครับ นอกจากการที่แบ่งเงินแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาวางแผนนะครับว่าเงินที่เราแบ่งนั้นเราจะนำไปใช้จ่ายอย่างไรได้บ้างนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า have a savings plan การสังเกตพฤติกรรมของตัวเองในการใช้จ่ายนะครับ จะช่วยให้เรานั้นคำนวณรายจ่ายในแต่ละเดือนได้คร่าวๆนะครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถกำหนดงบประมาณรายเดือนได้นะครับ อย่างเช่นว่าเรานั้นจะให้งบประมาณในการทานอาหารเนี่ยเดือนหนึ่งกี่บาท ถ้าตัวอย่างเดือนนึงเนี่ยเราใช้จ่ายวันละหนึ่งร้อยบาทในการทานอาหารนะครับ เราก็จะมีงบประมาณอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับผม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราต้องการออมเงินเนี่ยเราก็ตั้งไว้นะครับว่าเราจะออมเดือนละกี่บาทนะครับผม เราจะได้กำหนดแผนได้ว่าเงินที่เราได้มาก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งเนี่ยเราจะแบ่งย่อยออกเป็นค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ แน่นอนว่าหลายคนที่ไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ ทุกครั้งเนี่ยอาจจะเผลอว่าเฮ้ย ซื้อไปเลย ห้าพัน บาท มีเงินอยู่หมื่นหนึ่ง เอ้า ลืมไปว่ามีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับ รู้ตัวอีกทีก็ต้องไปหยิบยืมมาจากที่อื่นอีกแล้วนะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าต้องวางแผนในการใช้จ่ายใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาตั้งเป้าหมายในการเก็บเงินกันบ้างนะครับ ซึ่งจะอยู่ในเทคนิคที่สาม ตั้งเป้าหมายในการเก็บเงิน หรือว่า set goals นะครับการตั้งเป้าหมายในการเก็บเงินเนี่ยจะช่วยให้เรานั้นมีแรงบันดาลใจ มีแรงจูงใจในการเก็บเงินมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าเป้าหมายนั้นเนี่ยจะเป็นเป้าหมายเล็กหรือใหญ่ก็ตามนะครับ หลายคนเนี่ยบอกว่าฉันจะเก็บเงิน หนึ่งล้านบาทให้ได้ในอายุ สามสิบ นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเริ่มต้นเก็บเงินได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาท ในอายุเท่าไหร่ก็ได้นะครับ พี่เอกไม่ได้บอกว่าการตั้งเป้าหมายใหญ่นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะครับ แต่การที่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ เพื่อไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นนะครับหลายคนอยากซื้อบ้าน อยากซื้อรถ หรือว่าอยากซื้อคอมพิวเตอร์ เกมส์นะครับ เราสามารถซื้อได้ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างเนี่ยที่เรานั้นจะซื้อด้วยวิธีการเก็บเงินอย่างเดียวนะครับ มันจะมีการลงทุนหรือว่าการต่อยอดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเดี๋ยว episode อื่นๆเนี่ยจะนำมาฝากกันนะครับ และพอเราตั้งเป้าหมายในการเก็บเงินแล้วนะครับ การปัดเศษก็สำคัญนะครับ เป็นเทคนิคที่สี่นะครับ การปัดเศษหรือว่า round up prices สำหรับเทคนิคนี้นะครับ ทุกครั้งที่เรานั้นซื้อของหรือว่าจ่ายเงินที่เป็นเศษเนี่ยให้ปัดราคามาเป็นเลขกลมๆนะครับ แล้วเก็บเศษที่เหลือไว้ออม เช่น วันนี้เราฝากเพื่อนซื้อกาแฟราคา สี่สิบห้า บาททุกเช้าเนี่ย เราจะปัดเศษราคาให้เป็น ห้าสิบ บาท แล้วเก็บเงินทอน ห้า บาทเนี่ยออมไว้ในทุกๆวันนะครับ ดังนั้นในหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็จะมีเงินเก็บจากการซื้อกาแฟรวมกันนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นรายปีก็จะได้เก็บเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะ ไม่ใช่น้อยๆนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยสามารถซื้ออะไรหรือว่านำไปต่อยอดไปลงทุนได้มากมายเลยนะครับผมสำหรับเทคนิคที่สี่นี้พี่เอกเคยทำแล้วนะครับ แล้วปัจจุบันก็ยังทำอยู่ ซึ่งรู้ตัวอีกทีก็มีเงินเก็บมากมายเลยนะครับ ลองไปทำดูนะครับและก็มาถึงเทคนิคที่ห้านะครับ ไม่ได้บอกว่าให้หาเงินเพิ่มนะ แต่ให้ลดรายจ่ายนะครับ ซึ่งในภาษาอังกฤษเรียกว่า reduce spending วันนี้ถ้าเรานั้นใช้จ่ายผ่านทาง mobile banking นะครับ หรือว่าจะเป็น credit card เนี่ย เราสามารถที่จะใช้วิธีง่ายๆในการตรวจสอบหรือว่าเช็ครายจ่ายที่ไม่จำเป็นนะครับ ผ่านประวัติการใช้งาน ซึ่งรายจ่ายนั้นเนี่ยอาจจะเป็นค่าสมาชิกรายเดือนของแอปพลิเคชันที่เรานั้นไม่ค่อยได้ใช้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการลดรายจ่ายในการเดินทางไปจ่ายค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นบิลค่าโทรศัพท์นะครับ หรือว่าเป็นบิลค่าต่างๆเนี่ย ปัจจุบันนั้นสามารถจ่ายผ่านแอปพลิเคชันต่างๆได้มากมายเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยนะ แถมไม่เสียเวลาด้วยนะครับ และสิ่งสำคัญนะครับ ใครที่ชื่นชอบในการจ่ายตลาดเนี่ย เรามีตัวอย่างนะครับ อยู่ ห้า step นะครับ คือ หนึ่ง วางแผนเมนูอาหารที่จะทำนะครับ เพราะว่าเมื่อเรานั้นรู้เมนูที่จะทำเนี่ย เราก็จะรู้ว่าต้องซื้อวัตถุดิบอะไร ต้องใช้อะไรบ้างนะครับ และส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะซื้อแค่วัตถุดิบที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ และในข้อที่สองนะครับ ซื้อวัตถุดิบที่มาจากผู้ผลิตรายย่อยนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยผู้ผลิตรายย่อยนั้นจะขายของที่มีคุณภาพ แต่ในราคาที่ถูกกว่านะครับ หลายคนไม่รู้เนี่ยซื้อแค่จากในตลาดใหญ่หรือว่าในห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะครับ ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นข้าว ไข่ไก่หรือว่าเนื้อหมูเนื้อสัตว์เนี่ยสามารถที่จะซื้อโดยตรงกับผู้ผลิตรายย่อยนะครับได้คุณภาพแล้วก็ได้ในราคาที่ถูกกว่าการเข้าห้างอย่างเดียวด้วยนะครับผมมาถึงข้อที่สามนะครับซื้อผักผลไม้ในฤดูกาลการซื้อผักผลไม้ในฤดูกาลเนี่ยจะมีราคาที่เหมาะสมแล้วก็สมเหตุสมผลมากกว่าผักผลไม้นอกฤดูกาลนะครับผมข้อที่สี่นะครับเลือกใช้ธัญพืชหรือว่าผักที่ให้โปรตีนแทนการใช้เนื้อสัตว์ที่มีราคาแพงสำหรับบางเมนูนะครับผมแน่นอนว่าหลายคนนั้นไม่ค่อยกินเมนูอื่นเลยนะครับเคยกินยังไงก็ทำแบบนั้นแต่ปัจจุบันนี้มีเนื้อสัตว์ที่สามารถให้คุณค่าทางอาหารได้มากมายเลยนะครับจากที่เราไม่เคยรู้ว่ามันได้ขนาดนี้เลยเหรอก็สามารถที่จะลองค้นหาดูนะครับว่าผักที่ให้คุณค่าทางอาหารในประเภทนั้นเนี่ยมีผักอะไรบ้างนะครับและข้อสุดท้ายคือศึกษาโปรโมชั่นประจำอาทิตย์หรือว่าประจำเดือนของซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเพื่อนำมาเป็นส่วนลดในการซื้อหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ามีคูปองมีโปรโมชั่นต่างๆมากมายที่บางอย่างนั้นใช้แล้วลดไปครึ่งหนึ่งเลยก็มีนะครับนี่เป็นการที่ทำให้เรานั้นสามารถลดรายจ่ายได้นะครับผมและพิเศษเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่มีหนี้หรือว่าต้องใช้หนี้นะครับเราสามารถที่จะค่อยๆทยอยใช้เงินต้นนะครับหลายคนนั้นลืมไปว่าการทยอยใช้เงินต้นเนี่ยช่วยลดอัตราดอกเบี้ยได้นะครับทำให้เรานั้นมีเงินเก็บมากขึ้นจากส่วนต่างที่มันหายไปนะครับผมและทั้งหมดในวันนี้นะครับก็เป็นเทคนิคทั้งห้าที่นำมาฝากกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการเก็บเล็กผสมน้อยสร้างเงินเก็บก้อนใหญ่นะครับแต่อย่าลืมว่าการลงมือทำน่ะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดมากๆเลยนะครับในทุกๆเรื่องนะครับพี่เอกและทีมงานเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับเชื่อว่าวินัยในการออมหรือว่าการลงมือทำนะครับจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของเราแน่นอนนะครับผมและวันนี้นะครับนอกจากการพัฒนาตัวเองหรือว่าการศึกษาเรื่องการเงินนะครับผมใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษและติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวันเรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่ Website engnow dot in dot th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับหรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมมาติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้พี่เอกและทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันนะครับ See you soon.